กลุ่มดาวในราศีที่สอง หรือกลุ่มดาวพฤษภ ปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางทิศเหนือในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายนของทุกปี ตำนานกล่าวว่า วันหนึ่ง เทพซุสได้พบกับองค์หญิงยูโรปาผู้เลอโฉม จนเกิดหลงรักนางเข้า องค์หญิงทรงชื่นชอบการนั่งเล่นบนพื้นหญ้า เทพซุสจึงเนรมิตกายเป็นวัวตัวหนึ่งเดินเข้าไปหานาง และองค์หญิงทรงชอบวัวตัวนี้ นางจึงขึ้นไปขี่บนหลังวัว และเขาก็ลักพาตัวพระองค์ไปยังวิหารของตนเอง เพื่อเป็นการระลึกถึงความรักครั้งนี้ของตน เทพซุสจึงเนรมิตกายเป็นกลุ่มดาววัวอยู่บนท้องฟ้า